สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะวันนี้จะมาเฮ็ดกับข้าวแลงค่ะ ผัดพริก ผัดพริกตับไก่เนาะ กินง่ายๆ เจียวกระเทียมนะคะ garlic กับ olive oil ใส่พริกแกงลงไปนะคะพริกแกง เติมน้ำจักหน่อยนะคะ เติมน้ำลงไปจักหน่อยพริกแกงเขาค่อยมันค่อยละลายเนาะใส่น้ำตาลน้อยนึง <coughs> Sugar นะคะ little sugar <coughs> Soy sauce โอ้ soy sauce ว่าซั่น oyster sauce ว่าซั่นน้ำมันหอย กาใส่จัก อันนี้นะคะ ปรุงซะก่อน <coughs> กาใส่จักสองช้อนโต๊ะบ่ส่วนผสม เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ตับไก่เฮานะคะ ตับไก่น้ำอ่อยจังหน่อยกันตับไก่ล้างแล้วก็หั่นอย่างดีให้มันสุกนะคะบ่ต้องคนดู <laughs> สูตรครัวคุณปิ๋วนะคะ อย่าว่ากันนะคันเฮ็ดบ่คือกัน <coughs> ผักเข้านะคะหั่นในใส่ตอนนี้ดอกก็มีต้นหอม มีหอมแดง pepper แล้วก็ถั่วลันเต่า นี่นะคะ ถั่วลันเต่า แล้วก็ใบบราซิลจักหน่อยถ่ายหาทาให้ไก่เฮาสุกก่อนนะคะ ค่อยสิเอาผักลงไป อันหม้อข้างๆนี่ต้มไข่ว่าสิเฮ็ดอ่า egg sandwich ว่าซั่นให้ลูก หั่นจักหน่อยก็ดีนะคะ หั่น เพราะว่าหั่น หั่นตับไก่จักหน่อย แม่บ้านเฮ็ดกับข้าวค่ะ เดี๋ยวคุยจักหน่อยซ่ามันทันได้สุก อ่า พอดีมี ก่อนหน้านั้นแม่บ้านเคยบอกว่าแม่บ้านไป แม่บ้านขับรถเร็ว ก็เลยถูกจับ เอ่อ บ่ได้ว่าถูกจับดอก คล้ายๆว่า เออ ก็สิถูกจับนั่นล่ะ ที่ว่าขับรถเร็วเกิน speed limit เขา เขาให้ขับ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เจ้าของขับ เอ่อ เขาให้ขับ สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง แม่บ้านขับ สี่สิบ ไมล์ หม้องหั้นก็เลยถูกเทิง ถูกเทิง ถูกจับ บัดนี้สิถูกปรับพร้อม แต่ว่าเขาให้ช้อยว่าคันไปอบรม คันไปอบรมแล้วคันสิบ่ถูกแต้มในใบขับขี่ แล้วก็แต่ว่าบ่ได้เสียค่าปรับ แต่ว่าเงินค่าปรับนี่ไปเสียค่าลงคอร์ส ไป ไปอบรม แม่บ้านก็เลยไปลงไปเข้าคอร์ส อ่า ไปเข้าคอร์สอบรมนั่นล่ะค่ะ ก็มีตอนช่วงหนึ่งแม่นยอมรับอยู่ว่าตอนนั้น อ่า ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอไลฟ์ทาง YouTube อ่า ออนสดจั่งซี้นะ บัดพอไปอบรมมามีความรู้สึกว่าผิด มีความรู้สึก guilty เพราะว่าเราบ่สมควรสิเฮ็ด ก็บ่ได้ใช้คุยทางโทรศัพท์บ่ได้จับอิหยังดอก ถึงเราสิ อ่า ถึงเราสิใช้ เอ่อ hand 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 free ที่ว่าติดไว้แล้วเราก็เว้าคุย แต่ว่ามันสามารถที่เฮ็ด อ่า ความสนใจบนท้องถนนเรามันน้อยลงจั่งซี้นะ บัดพอไปเบิ่งแล้วเรามี แม่บ้านมีความรู้สึกผิด ก็เลยเซาเฮ็ดแบบว่าเทิงคุยเทิงขับรถไลฟ์สดทาง YouTube จั่งซี้นะ ก็เลยมีความรู้สึก guilty ก็เลยเซาเฮ็ด แต่ว่าอย่างหนึ่งคือว่า แต่ว่าติด <laughs> แต่ว่าติด อ่า ทาง อ่า ใส่รถ แล้วก็หัน หันโทรศัพท์ไปทางรถถ่ายบรรยากาศถนนซื่อซื่อแล้วก็คุยไปนำซื่อซื่อบ่ได้หันมาหาเจ้าของ แล้วก็คุยคือตอนนั้นจั่งซี้นะ อ่า มี มีหมู่ผู้หนึ่งเพิ่นเตือนมาว่าบ่สมควรสิเฮ็ดก็ยอมรับค่ะ ยอมรับว่าบ่สมควรสิเฮ็ด ตอนนั้นก็เฮ็ดก่อนอันนั้นล่ะ ก็เลยมีความรู้สึกผิด <laughs> ก็เลยสิเซาเฮ็ดในการที่เทิงคุยเทิงเว้าทางไลฟ์ทาง เอ่อ YouTube เอ้อ บ่แม่น YouTube ทาง Facebook แล้วก็เว้าเทิงขับรถไปนำเลยสิเซาเฮ็ด แต่ว่าสิถ่ายวิดีโอทางท้องถนนให้หมู่เพิ่นเบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าก็ก็สิพยายามตัดนิสัยจั่งซั้นออกเซาแล้ว habit bad habit นิสัยบ่ดีจั่งซี้นะ เป็นความเคยชินที่บ่ดี ก็เลยเซาก็เลยกลายเป็นคันฮอดค่อยเว้าดีกว่า หรือนั่งคุยกันก็คุยกันไปเลยจั่งซี้นะ เดี๋ยวซิมก่อน อืม มันออกเผ็ดจักหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป รู้สึกว่าตับมันก็สุกยากอยู่นะคะ เพราะมันเป็นแดงแดงก็เลยเอาขอบคุณนะคะที่มาเตือนว่าบ่สมควรสิเทิงเว้าเทิงขับรถจั่งซี้นะก็ยอมรับยอมรับผิดอยู่ โอ้ยเค็มจ้อย <laughs> ว่าสิเฮ็ดแซ่บๆนะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยก่อนนั่นล่ะก็ก็ยอมรับมีความรู้สึกตอนนั้นไปอบรมกลับมา เพราะว่าคันเฮาบ่ไป Hello what are you doing what are what are you cooking today I'm cooking um ผัดอ่าผัดพริกตับไก่ค่ะ แล้วรู้สึกว่า <laughs> รสชาติทันได้ออกไปตามต้องการอยู่ก็มีความรู้สึกคือเว้าตอนนั้นนี้เว้ากันเนาะก็มีความรู้สึกว่าอืมยอมรับว่ามีความรู้สึกบ่ดี อืมแซ่บแล้ว ดัน มันยังอันนี้อยู่บ่อ๋อยังอันนี้อยู่เบิ่งนะคะ อันนี้แล้ว เอาผักลงไป พู้นน่ะบ่มีการแกะอีกต่างหาก <laughs> เอาผักผักมันสุกจักหน่อยก่อน อ่ะ มาคุยกันต่อนะคะ Look yummy thank you <laughs> อืม อืมแซ่บแซ่บอยู่ เดี๋ยวเติมน้ำจักหน้อยก่อนผักมันทันได้สุกปานใด บอกเรื่องที่ว่าทั้งขับรถทั้งถ่ายวิดีโอไปนำก่อนนำต่อเนาะ เพราะว่าตอนนั้นตอนที่เฮ็ดกะ กะยอมรับอยู่บาดเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วกะบาดนี้เอาไปมากกะอืม มีหลังจากไปอบรมนั่นล่ะพอเห็นการการ pay attention pay attention when you driving เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าขณะเฮาละสายตาไปแค่กี่บ่วินาทีไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนช่องในการฟังวิทยุหรือกดรับโทรศัพท์หรือหยังซี้ต่อหน้าเฮาบ่ฮู้ว่าสามารถสิอิหยังเกิดขึ้นเด็กน้อยอาจสิแล่นตัดหน้ารถหรืออิหยังสิเกิดขึ้นหลายอย่างแล้วเฮาเบรกบ่ทันจั่งซี้นะมันก็เป็นความที่เพิ่นว่าอีหลีก็มีความรู้สึกหลังจากนั้นก็พยายามตัด habit บ่บ่ไลฟ์ยามขับรถจั่งซี้นะ หรือกับแค่บรรยากาศท้องถนนให้เบิ่งซื่อๆแป๊บเดียวแล้วก็เซาแต่ว่าบ่บ่เว้าเทิงคุยเทิงอ่านไปอีกแล้วจั่งซี้นะยอมรับยอมรับว่าบ่ดีอีหลีบ่เฮ็ดกันนะคะ <laughs> อย่าว่ากันอีกเนาะเซาบ่เฮ็ดแล้วล่ะอืมพอดีเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเราก็เอาผักใส่บราซิลมันค่อยหอมแล้วก็ดับปิดปิดไฟเลยเรียบร้อยแล้วนะคะตับไก่ค่ะตับไก่ผัดตับไก่เรียบร้อยปิดฝาปิดฝาไว้เพราะว่าฮันได้เสิร์ฟ Yeah, the pretty girl in the back is that Sophie? Friend asking, is that pretty girl in the back? I say yes. Sophie อยู่ด้านหลังค่ะนั่งเบิ่งหนังอยู่ทางหลังค่ะอ่า What you watching, so? What you watching?
A U R Teller A U E E.
Alright, just say hello to friend. Are you gonna start do your thing now? Come on. Put it away, please. We're gonna do egg sandwich, isn't it?
Okay.
Can you peeling the egg?
I can definitely be peeling the eggs.
Yeah, can you show how to peeling the egg? Crack the egg first. Mind the he- crack the egg. You know how to crack and peeling the skin off.
I know.
Be careful, it's hot. Can you turn can you turn um, your video off, please? Your
It's not a video.
your iPad off, please.
But why?
Because I do this one, it's not enough. You tell friend what you. Oh, hot.
It's not hot.
Right. No, it's hot on me. Right, you tell friend what you be doing now. Peeling the egg.
I'm peeling the egg now, so soon Mummy's gonna make an egg salad.
You know how to do that?
Yeah.
The skin put in there, egg put in here, okay?
I know.
How hot.
Ew.
Oh, I said, what are you doing here?
I'm still cracking eggs, so soon we can eat it.
Yeah, we're gonna do sandwich, okay?
Can, can I put the butter on?
Not yet. Put the egg on here first. When you finish, put the butter on the bread.
Yeah, I can definitely do that.